หลงเงารักคว้านวนิยายยอดเยี่ยมรางวัลชมนาดครั้งที่ สิบ กรรมการชี้ดิสโทเปียมาแรงสะท้อนภาวะสับสนผ่านงานวรรณกรรม วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมากันที่งานประกาศผลตัดสินรางวัลชมนาดครั้งที่ สิบ กันค่ะ รางวัลอันทรงคุณค่าของเหล่าบรรดาผู้ที่คร่ำหวอดในวงการด้านงานเขียนนวนิยายวรรณกรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานกันค่ะ โดยความร่วมมือกันระหว่างธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน และบริษัทสำนักพิมพ์ประพันธ์สารจำกัดค่ะ เพื่อยกระดับนักเขียนสตรีสู่ระดับสากล โดยมีผลงานเขียนที่ส่งเข้าประกวดมากมายค่ะ ซึ่งผลงานเขียนของผู้ที่ได้รับรางวัลค่ะ ถูกคัดเลือกโดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ โดยมีผลงานที่ผ่านการคัดเลือกจำนวน แปด เรื่อง จากทั้งหมด ยี่สิบหก เรื่องค่ะ นอกจากนี้ทางคณะกรรมการค่ะ ยังบอกอีกด้วยล่ะค่ะว่า ภาพรวมของผลงานที่ส่งเข้าประกวดนวนิยายในปีนี้ ส่วนใหญ่เป็นแนวดิสโทเปียค่ะ ที่สะท้อนความสับสนวุ่นวายในรูปแบบที่หลากหลาย โดยได้รับเกียรติจากคุณชาติสิริโสภณพานิช กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ให้เกียรติมอบโล่รางวัลและเช็คเงินรางวัลแก่ผู้ที่ได้รับรางวัลค่ะ ร่วมด้วยคนในแวดวงบันเทิงอย่างกวางกมลชนกเขมโยธิน ที่มาร่วมแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ สำหรับผลงานที่คว้ารางวัลนวนิยายยอดเยี่ยมรางวัลชมนาดครั้งที่ สิบ ค่ะ ได้แก่นวนิยายเรื่องหลงเงารัก โดยผู้เขียนชนินทร์ชื่นโพกลางค่ะ โดยคณะกรรมการได้ลงมติเป็นเอกฉันท์ ส่วนรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ ได้แก่นวนิยายเรื่องปล่อยค่ะ โดยผู้เขียนกฤษกรชินวงศ์ค่ะ และรองชนะเลิศอันดับที่สองค่ะ นวนิยายเรื่องรอยเท้าบนกลีบดอกไม้ค่ะ โดยผู้เขียนอารีนาสังสนาค่ะ ทางรายการคุยข่าวบันเทิงค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะพี่หวังก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะที่ที่ได้รับเชิญมาเอ่อเป็นสักขีพยานในการประกาศรางวัลชมนาดครั้งที่สิบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้เห็นนักเขียนมือใหม่ที่เก่งๆมีความสามารถหลายๆคนเลยนะคะโดยเฉพาะผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศคนนี้
ค่ะ
ค่ะ ก็ยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ <chuckles> ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรตินะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องแรกที่เคยส่งประกวด แล้วก็เป็นแนวที่เราอยากเขียนมานานแล้วค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็เหมือนกับเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงเขียนหนังสือด้วยนะคะ แบบอยากให้คนที่ที่เขียนหรือว่ากำลังมีแนวเรื่องก็ไม่ต้องลังเลค่ะ ก็เขียนเลยเขียนแนวที่เราชอบ ยังไม่ต้องคิดถึงว่าเราจะเขียนไปเพื่ออะไร เพื่อไลค์เพื่อความนิยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องเด่นนะ
ก็เขียนไปก่อน ถ้าเกิดมีเวทีแบบนี้แล้วก็สามารถส่งมาประกวดได้ค่ะ
ที่มีความภูมิใจนะที่มีเวทีแบบนี้สำหรับผู้หญิงนะคะจริงๆแล้วผู้หญิงไทยเราเนี่ยเก่งๆเยอะมากนะคะแล้วก็
ค่ะ
ทำให้ เป็นการเปิดโอกาสน่ะให้คนที่รักงานเขียนนะคะ คนเขียนหนังสือเก่งก็ต้องอ่านหนังสือเยอะด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่
ให้โอกาสกับเขาในฐานะที่กวางเป็นนักแสดงนะคะ กวางก็หวังว่า เรื่องนี้
<chuckles>
หลงเงารัก
ค่ะ
หรือเรื่องอื่นๆเนี่ยต่อไป ตัวละครที่อยู่ในบทประพันธ์อาจจะโลดแล่นเป็นตัวละครในทีวีก็ได้
ค่ะรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่ารางวัลชมนาดเป็นรางวัลสำหรับนักเขียนหญิงโดยเฉพาะค่ะ เราก็เลย ดีใจมากค่ะที่ได้รับรางวัลแล้วก็เราเขียนเป็นเรื่องแรกด้วย ก็เลยรู้สึกว่าเป็นกำลังใจอยากให้เขียนต่อไป แล้วก็อยากเป็นแรงบันดาลใจให้นักเขียนหญิงท่านอื่นๆ ลองส่งผลงานเข้ามาประกวดด้วยค่ะ
ก็มีความสุขมากค่ะที่ได้เห็นผลงานของตัวเองออกมาเป็นรูปเล่มค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณโครงการดีๆ อย่างโครงการชมนาทค่ะ ที่ทางธนาคารกรุงเทพร่วมกับสำนักพิมพ์ประพันธ์สารค่ะ ได้ได้จัดทำขึ้น ซึ่งระยะเวลา สิบ ปี ก็เป็นการการันตีที่ดีมากค่ะ ที่ทำให้เห็นคุณภาพของโครงการค่ะ ขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงที่สนใจอยากทำงานเขียนค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากนะคะที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ คือปีนี้จะส่งเป็นครั้งที่สองแต่ก็รู้สึกว่าเราสู้แล้วเราก็เห็นผลสำเร็จนั้น ก็รู้สึกภาคภูมิใจ แล้วก็ขอขอบคุณรางวัลชมนาดนะคะ ที่ให้โอกาสในครั้งนี้สำหรับเป็นเวทีให้นักเขียนใหม่อย่างดิฉันได้แจ้งเกิดและได้ทำความฝันให้เป็นจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าการเป็นผู้หญิงอาจจะถูกมองเหมือนว่าด้อยมานานแล้ว แล้วก็ แม้จะมีคนพูดว่า ก็เท่าเทียมกันแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่มันไม่ใช่การเท่าเทียมที่แท้จริงเนาะบางครั้งเรารู้สึกว่าเราก็ยังเป็นผู้หญิง เราอยากอ่าการที่เปิดโอกาสให้ผู้หญิงแสดงออก อ่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่า เพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าเราทำอะไรไม่ได้ เราได้แค่อยู่บ้านล้างจานเลี้ยงลูกอะไรแบบเนี้ยค่ะ ค่ะ แต่จริงๆแล้วงานอดิเรกของเราทุกอย่างนะมันสำคัญหมดอยากให้อยากจริงๆแล้วเวทีแบบเนี้ยเหมาะมากสำหรับผู้หญิงที่แบบว่าเป็นก้าวแรกของการกล้าที่จะแสดงออกถึงตัวตนถึงงานที่ชอบนะคะค่ะ